ใครอยากได้ใบนี้นะฮะ ใครอยากได้ใบนี้นะครับอยู่ในตะกร้า7เนาะ ราคาพี่เอกขายอยู่ 13,900 นี่คือสินค้าขายดีครับ ขายไปแล้ว 1,196 ใบขายไปประมาณโอ้โหเยอะมากนะครับเยอะมากเนาะสินค้าราคาพันหมื่นกว่าบาทเนาะใครอยากได้ใบนี้นะฮะก็ ใบนี้มันเป็นความฝันของใครหลายคนนะครับตัวนี้เป็นพลังงานลิเธียมฟอสเฟต15 แอมป์เนาะ15 แอมป์หรือว่า 15,000 มิลลิแอมป์นะครับ แบตจะเล่นได้ 4-8 ชั่วโมงแบตหมดสามารถชาร์จไปเปิดไปได้ 70% เลยนะครับใบนี้เป็นความฝันของใครหลายๆคนครับใครเก็บตังค์ซื้อใบนี้อยู่ นะครับใครเก็บตังค์ซื้อใบนี้อยู่ นะครับ ใครเก็บตังค์ซื้อใบนี้อยู่นะฮะใครเก็บตังค์ซื้อใบนี้อยู่กดเลข9มาเลยครับฟ้ามีฝนคนมีฝันครับพี่คุณมาฟังเบสหนักๆกันดีกว่านะฮะตู้ใบนี้ขายดีมากขายดีจริงๆครับตั้งแต่พี่เอกเปิดมาหรือว่าเปิดตัวมาไม่มีวันไหนที่ขายไม่ได้เลยครับตู้ใบนี้
Embong RT 09 featuring
6คู่ตะกร้า19ครับเข้าไปดูในตะกร้าครับ
DJ Production.
ฟังครับ ขอบคุณมากมายครับพี่ท็อป
Long time to call you today. Cross to level.
ก็ต่อคนละ channel ก็เป็น4โอห์มแล้วเขาดอก4โอห์ม2ดอกเนาะก็แยก channel กันเข้ามันก็เป็น4โอห์มแล้วฮะ
To the altar again.